ต่อสู้เพื่อความรัก ไอ้นั้นได้เลยให้ ทวดจับให้พรชีวา ซึ่งเป็นลูกของเกศรา
ทีนี้คุณทวดคงดีใจ ท่านเคยจับคู่ผมพรชีวา
ถึงเรื่องของพรชีวันก็คือ Fight for Love เขารักชีวันมาตลอดเขาพยายามจะบอกชีวันตลอด
ชีวันเขาปฏิเสธผมเขากลัวการผูกพัน กลัวจะขึ้นสมอง
ในเรื่องเห็นว่าสรุปสนิทกับคุณธเนศสุด
ใช่ใช่ใช่จะสนิทกับคุณธเนศที่สุด
คุณภูธเนศถีบคุณสรุปจริงๆนะครับ
เนี่ยแบบพี่ใหญ่อารมณ์อย่างเงี้ยน่ารักดี
เป็นแบบนี้แหละ ดีแล้วปล่อยให้เป็นแบบนี้แหละดีแล้ว
เฮ้ย
เอามาเอาใหม่ ไม่ต้องหรอกครับ ปล่อยให้เป็นแบบนี้แหละ ดีแล้ว
เฮ้ย พี่เข้ามาก่อนคนแรกเลย แล้วก็
ผม
เข้าไปก่อนครับผมสอง พี่สาม
นี่ก่อนมาทีไม่รักสามเศร้าไม่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวมันคืออย่างนี้ใช่ไหม
นี่แบ่งคิวกันยังไงเนี่ย
มีใจให้คุณ แต่ไม่อยากเป็นแฟนคุณหรอก
พูดว่าอะไรนะ
ไม่มี
แล้วตอนที่ไอ้กลัวการผูกมัดกลัวการ กลัวจะขึ้นสมอง
อันนี้มันตอนกลาง
อ๋อแต่ผมรู้สึกว่าน้องเขาน่าจะมีใจให้ผมอยู่
แล้วอันนี้
รู้สึกว่าเหมือนกับเรายังไม่ใช่พี่น้องกันยังไม่ได้รู้สึกรักกัน ยังไม่ได้รู้สึกว่าเราสนิทกันมากๆเพราะเรายังไม่ได้เจอกันเรายังไม่ได้เจอกันบ่อยใช่ไหม
ๆเหมือนต้องแบบว่า
ตื่นเต้นเหมือนกันวันนี้แบบยังแบบ
จะยังไงดี
ยังไงดีใช่ ไม่เป็นไรลองดู
มานะให้เต้นก่อนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
แต่มันก็ชิวๆใช่ไหมครับไม่ได้ซีเรียสแต่แค่มันงงเฉยๆว่า
อะไรของมัน
ใช่
คิดอะไรมาจาก
อะไรก็ได้ที่เล่นออกมาจากใจจริงๆของเราที่เรารู้สึกว่าเราเป็นห่วงเขานั่น energy ที่ว่าเราเป็นห่วงเขาเราสงสัย เราอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นรู้อยู่แล้วว่าพี่ๆอยากจะสื่อเรื่องของเรา
อ๋อครับ
อาจจะยิ้มแบบล้อๆได้นะ
เดี๋ยวเราทำมอนิเตอร์กันครับ
มา
งงนะเนี่ย จู่ๆจะแต่งงานกับพรชีวาไม่ใช่ชีวัน
ถ้ารอบนี้นิ่งๆเก๊กๆเนี่ย ผมถีบคุณ
ดีนะตรงนี้ดีแต่ก็ต้องแบบอาจจะยกขาลงไปนิดนึง
คือ
ทีนี้ท่านทวดคงดีใจ
นิดนึงไอ้ตรงรอยต่อเห็นไหมไอ้ตรงรอยต่อที่บอกว่าไม่ใช่พ่อของพรชีวาใช่ไหมหลังจากที่ฉันก้าวพูดตรงนี้ของเราต้องรู้สึกว่า แล้วคือใครเนาะคำถามมันน่าจะอยู่ในหัวเราเป็น question mark ขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้พูดออกมาเลือกแล้วแต่อยู่ใน acting เราอะนะ
พี่ไปคุยกับคุณทวดเอง
พี่เพชรขอพลังเยอะพลังงานเยอะกว่านี้นิดนึงความเป็นพี่ชายนะ
ได้ครับ
ดีไหม นี่พีพีก็มานั่งลุ้นอยู่ด้วยนะเนี่ย
เป็นไงพี่จิกพื้น
ดูแล้วเขินเขาพูดถึงเราอยู่
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปด้วย
แต่จะทำเป็นไม่ได้ยินตอนเข้าไป